อ้อนจะไม่ยอมเป็นเมียน้อยเมียเก็บใครเด็ดขาด
อ้อน
เอ๊ะคุณชินเข้ามาไม่ได้นะคะ
ทำไมจะไม่ได้ ห้องนี้ฉันเช่าให้อ้อนอยู่ และอ้อนก็คือคนของฉัน
ถ้าการที่อ้อนยอมรับการดูแลจากคุณชินทำให้คุณชินดูถูกอ้อนขนาดเนี้ย อ้อนไม่อยู่ที่นี่ก็ได้ค่ะ และอ้อนก็จะไม่เอาอะไรจากคุณชินอีกเลย
อ้อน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 
ปล่อยค่ะ อย่าให้อ้อนต้องดูถูกตัวเองไปมากกว่านี้
ฉันไม่เข้าใจอ่ะ เดี๋ยวอ้อนก็โกรธเดี๋ยวอ้อนก็งอน ไล่ฉันรังเกียจฉัน อ้อนทำเหมือนไม่แคร์ฉันเลยอ่ะ
อ๋อ ถ้าต้องทำเหมือนแคร์คุณชิน อ้อนต้องให้คุณชินเข้าห้อง ให้คนเขานินทาเหรอคะ ไม่ค่ะ ศักดิ์ศรีอ้อนมี แต่ที่สำคัญ อ้อนจะไม่ยอมเป็นเมียน้อยเมียเก็บใครเด็ดขาด